สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญพระพุทธสายพิรุณปริสุทธชาตินะคะ ออกครบรอบแม่โจ้นะคะ 60 ปี เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2537 ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ออกโดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ชื่อว่าเหรียญพระพุทธสายพิรุณปริสุทธชาตินะคะ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2537 นะคะ เมื่อเทียบกับเหรียญ10 บาทก็องค์พระจะมีความสูงขึ้นมากว่าเหรียญ10 บาทเล็กน้อยนะคะ พระองค์นี้สภาพคือสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยบิ่น ไม่มีรอยลาน ไม่มีรอยร้าวค่ะ เขามีกล่องเดิมๆมาให้ด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ แต่ว่าถ้าได้รายละเอียดเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตก็เดี๋ยวจะมาลงในรายละเอียดใต้คลิปเพิ่มอีกทีก็ลองไปอ่านกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะค้นเองก็ค้นในอินเทอร์เน็ตค้นใน Google ได้เลยนะคะว่า รุ่นนี้เขาสร้างยังไงยังไงนะคะ เพราะว่า บางเว็บไซต์เนี่ยเขามีข้อมูลเขาก็จะลงไว้นะคะ บางเว็บที่เขาขายอยู่นะคะ สำหรับองค์นี้นี่อิ่มจะลงราคาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ใต้คลิปหมายถึงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ